เดี๋ยวนี้ก็จะมาทอดแห นี่นะครับทอดแหโดยที่ ไม่ต้องใช้ น้ำมัน การทอดที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน เราก็จะมา นี่แห ดูกันครับมาดูกัน
ได้เจ๊ขึ้นมา
โอ้โหได้แล้วนะครับโอ้โหไอ้ดุกไอ้ดุก ปลาดุกปลาดุกนี่นะครับปลาดุกบ่อนี่ธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้เลี้ยงนะครับ นี่นะครับได้มาแล้วได้มาแล้ว โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ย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 อย่าทำอย่าทำโอเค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 ได้มาแล้วนะครับนี่ตัวใหญ่มากเลยใบยอก็เก็บอยู่หลังบ้านนะครับ บ้านใครไม่รู้นี่ครับใบเขียวๆนี่ครับลูกยอ ลูกยอเป็นแบบนี้นี่ แบบนี้สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ สำหรับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เก็บดิครับใบยอเท่านี้พอแล้วเยอะแล้ว ใบยอได้แล้ว ปลาดุกก็ชำแหละเรียบร้อย เกลือ ปลาดุกนี่เราจะขยำเกลือนะครับเพื่อเป็นการล้างคาวล้างเมือกออก นี่แบบนี้ ขยำเบาๆนะครับอย่าขยำแรงครับขยำแรงนี่เดี๋ยว โดนทิ่ม เจ็บนิ้วอีก เสร็จแล้วก็จะมาล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำสะอาด ใบยอนี่เราก็จะมา หั่นเป็นเส้นๆนะครับ ใบยอหั่นเสร็จแล้วก็ต้องมาล้างน้ำเหมือนเดิมนะครับ นี่จะเป็นหัวกะทินะครับ ใส่ลงไป ก็จะผัดให้หัวกะทิของเราแตกมันนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ แตกมันมาแล้วนะเป๊ะๆๆๆครับก็จะใส่น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับซื้อมา พริกแกงเผ็ดก็ผัดรวมกับ กะทิเลย ตอนนี้ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บได้เลยนะครับ แล้วก็ น้ำปลา ใส่ตอนผัดนี่แหละ จะได้หอมๆ หัวกะทิก็ค่อยๆใส่ ก็หอมแตกมันอยู่แล้วนะครับก็จะใส่หางกะทิ กะทิเดือดแล้วก็จะใส่ปลาดุกนะครับ ก็ ค่อยๆใส่ทีละชิ้น หัวก็เอาไปด้วย ใส่แล้วก็ ไว้อย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องคนนะครับคนเดี๋ยวเขาจะคาว ปลาดุกสุกดีแล้วก็จะใส่ใบยอที่หั่นไว้แล้ว ใส่ลงไป ปลาดุกสุกแล้วนะครับก็ไม่ใช่ปัญหา คนได้แล้ว นี่คนให้ใบยอจม คนเสร็จแล้วก็ปิดฝาอบให้ใบยอสุกก่อน ใบยอสุกแล้วนะครับ เราก็จะเติม หัวกะทินะครับหัวกะทิ เพิ่มความเข้มข้นตอนจบ แบบนี้ แล้วก็ คนอีกหน่อยหนึ่ง นี่ครับ หอมมากหอมมาก แกงปลาดุกใบยอพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ ฝีมือทอดแหของทีมงานนะครับผมทอดแหไม่ได้นะครับก็ทีมงานเขาหาได้ ใบยอก็นี่ครับฝีมือผมครับเก็บเอง แบบนี้ น้ำกะทิเมียคั้นให้ แกงปลาดุกใบยอขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ตอนนี้ก็ยกไปทั้งชิ้นเลยครับยกไปทั้งชิ้นเลยครับ แบบนั้นนะครับนี่ น้ำ ของเรานี่เข้มข้นนะครับ ใส่ทั้งหัวทั้งหาง แล้วก็หัว อีกทีหนึ่งเป่าเป่าเป่า โอ้ร้อนนะครับใบยอครับใบยอ นี่นะครับปามี่ก็ กินข้าวกะเพราหมูกรอบมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็บังคับให้มากินปลาดุกใบยออีกนะครับ เป็นไงครับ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 โอ้